สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจคนเปลี่ยนดวง Travel Channel ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้พี่หมอก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มาในหัวข้อคำทำนายหัวข้อความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร นะ ใครที่ชื่นชอบก็พี่หมอขออนุญาตฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจคนเปลี่ยนดวง Travel ของเรากันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้าง นึกอธิษฐานถึงหน้าคนที่เราจะทำนายนะคะ เลือกกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามตามลำดับค่ะ เลือกมาหนึ่งกองค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้ว เราไปฟังคำนายคำทำนายกันเลยจ้ะ กองที่หนึ่งค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนาะ ความสัมพันธ์ ความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักครั้งนี้ของคุณค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ มีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงมากๆ สูงแบบไหน คำพูดวาจาของคุณ คำพูดของคุณจะช่วยให้คุณสามารถ เขาเรียกว่าประคับประคองความรักครั้งนี้ไปได้ คู่นี้เป็นคู่ที่ต้องพูดดีๆใส่กัน เขาเรียกว่ารักแรงเกลียดแรงค่ะ เป็นคู่ที่ต้องอาศัยระยะเวลาสักระยะหนึ่ง เมื่อผ่านระยะเวลาเป็นตัวพิสูจน์ความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ปัญหาทุกอย่างหรือความรักครั้งนี้ของคุณไปได้แน่นอนค่ะ จะผ่านพ้นวิกฤตหรือว่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แน่นอน แต่ที่สำคัญนะคะ เน้นย้ำเลย ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คำพูดของคุณนั้นจะเป็นตัวแปรมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดให้ดีค่ะ คำพูดจะทำให้ทั้งรักและเกลียดได้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้พูดดี ก็ได้ดีทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะพัฒนาหรือว่าขยับขยายความสัมพันธ์ จนไปถึงการวางอนาคตร่วมกันได้ ต่อไปอีก ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็มีความจริงจังสูงมากค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง จะไปกันรอดไหม ความรักครั้งนี้ของคุณค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คู่นี้เหมือนคู่เจ้ากรรมนายเวรค่ะ เป็นเหมือนดังวิบากกรรมต่อกัน ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามค่ะ ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สาม ระมัดระวังในเรื่องของความรักครั้งเก่าครั้งก่อน ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือเขา ระมัดระวังการมีมือที่สาม คู่นี้เป็นแบบในเรื่องของเหมือนเจ้ากรรมนายเวร เหมือนมาชดใช้วิบากกรรมร่วมกัน ทั้งรักทั้งแค้น ใช้ง่ายๆคือทั้งรักทั้งเกลียด ระมัดระวังความสัมพันธ์ร้าวฉาน อันเกิดจากบุคคลอื่น มาทำให้เราเกิดความผิดอกผิดใจกันได้ แต่ว่าข้อดีก็ยังมีอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณผ่าน ผ่านคนนี้ไปได้หรือผ่านช่วงจังหวะ ที่เลวร้ายในขณะนี้ไปได้เนี่ย โอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ โอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย เขาเรียกว่ามีสูง เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ความรักของคุณกับคนเนี้ยที่คุณคิดในใจเนี่ยเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรชัดเจนค่ะ มาเพื่อชดใช้เวร มาเพื่อชดใช้กรรม มาเพื่อมาทำความทุกข์ความเศร้าให้เราโดยตรง ถ้าผ่านจากคนนี้ไปแล้ว มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ และมีโอกาสจะเจอรักแท้ของตัวเองได้ในการอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องขึ้นอยู่กับวิบากกรรมความอดทนของตัวเองให้มาก มาแบบเพื่อทดสอบจิตใจจริงๆค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณพี่หมอบอกเลยว่าโอกาสรอดค่อนข้างยากค่ะ โอกาสที่จะไปกันรอดเนี่ยค่อนข้างยาก แต่ถามว่าพอมีไหม ก็พอมี ต้องมีการ อ่า เขาเรียกว่าอาจจะต้องมีบุตรร่วมกัน หรืออาจจะต้องมีการแบบแต่งงานซะก่อน ถึงจะ เขาเรียกว่าถึงจะไปกันรอดและไปกันได้นะคะ เป็นคู่ที่มาชดใช้กรรมด้วยกันอย่างแท้จริงทีเดียวเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ไพ่กองที่สาม ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่กองที่สาม ความรักครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยพูดค่ะ รักนะแต่ไม่แสดงออก ต้องหมั่นแสดงออกค่ะ อีกคนก็รอให้พูด อีกคนก็อยากแสดงให้รัก แสดงออกถึงความรัก คู่นี้เป็นคู่ที่เก็บกดค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆเรารักกันมากนะ แต่เก็บกดกดดันไม่พูดไม่แสดงออก บางคนก็รอฟังรอการปฏิบัติ มีความรักกันเต็มหัวใจ แต่เพียงแต่ว่าไม่กล้าในการแสดงออกซึ่งความรักให้กันและกัน พี่หมอแนะนำนะคะ คู่ของคุณความรักครั้งนี้เนี่ย ควรจะแสดงออก ถ้ารักก็บอกว่ารัก ถ้าชอบก็บอกว่าชอบ ถ้าไม่พอใจก็บอกว่าไม่พอใจ อย่าเก็บ อย่าอึด อย่าเก็บความทุกข์หรือเก็บความอึดอัดไว้ที่ตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณสามารถเปิดใจ หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณ เขาเรียกว่าแสดงความรู้สึกจริงๆออกมา รับรองว่าความรักครั้งนี้ของคุณเป็นความรักที่มั่นคงสร้างอนาคต แล้วก็เป็นคู่ที่คอยส่งเสริมและสนับสนุนกันได้อย่างแน่นอน ถือว่าเป็นความรักที่ดี เพียงแต่ติดอยู่ที่เขาหรือคุณไม่ชอบแสดงออกในเรื่องของความรักแค่นั้นเองค่ะ ให้มีอะไรให้บอกกันเนาะ รักก็บอก ไม่รักก็บอกนะจ๊ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่ชื่นชอบถูกอกถูกใจในคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ตรงนี้ทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ ทั้ง Facebook Fanpage คนเปลี่ยนดวง Travel ใน ไอ จี ก็ Face underscore journey หกห้าหกห้า เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับคนเปลี่ยนดวง Travel Channel ในช่อง YouTube ของเราอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีจ้า